เบนซ์มาที่โอโซนนะครับโอโซนโอ้โหนี่เทน เทนจากหน้าต่ำ playmaker ลงมาขวาสุดเลยครับนู่นแหละสอดเจ้าเวฟ เวฟขึ้นลาบไปครับ ใช่ครับเฟียสจริงด้วยครับเนี่ยครับให้ชากิด เฟียสแหละครับที่โดนกระแทก แล้ว เลือกเจ้าแทนแทนพักคืนมาที่เจ้าเทนชากิดแย่งได้สวยแล้วโอ้โหโดนปล่อยไปแล้วก็โดนล้อครับได้เปรียบแล้วแล้วเทนหยอดข้ามเจ้าแทนแล้วครับบอลใครถึงก่อนแทนตรงไหมครับ โอ้ครับ มา ยี่สิบสามครึ่งหนี เอาแล้วครับม้วนหนีด้วยโอ้แล้วทั้งดึงทั้งเตะครับโอ้โหครับแต่ที่เจ้าบูมครับเบอร์ยี่สิบสี่ผมยังสลับยี่สิบสี่เจ้ายี่สิบสามคือเจ้าเทนครับ หยอด เส้น เส้นมาที่ เจ้าเทนมาครับเทนยี่สิบสามเส้น เส้นมาที่ เจ้าเทนมาครับเทนยี่สิบสามให้เจ้าเวฟ เล่นชิงวันทูกับเจ้าเทนโยกข้ามาบุ้ม บุ้มยังไงครับได้โอ้โหแล้วได้ใส่ครับโอ้โหไม่เต็มหนาวครับแป้งไปหน่อย โอ้โหเทนครับ มาที่เจ้าทีมทีมเล่นกับ โอ้ยี่สิบสามลงไปต่ำเลยครับเจ้า มาที่เจ้าทีมทีมเล่นกับ โอ้ยี่สิบสามลงไปต่ำเลยครับเจ้าเล่นกับเจ้าโอ้โห เจ้าเทนแสบมากครับพวกนี้ถ้าจะเล่นแล้วก็ปล่อยข้ามมาที่เจ้าบุมแล้วไปเล่นบอลเองเล่น ซับ แล้วได้ยกไปถึงใครจะมาร์คถึงไหมไม่ถึงครับ แล้วใครทีมพักอกได้เล่นกับ ครับเป็นเทนมาที่เจ้าเทนแล้วครับมาแล้วครับ ซ้าย ซ้ายคนนี้แค่ไหนเจ้าเทนโยกสับสับแล้วพาหนีไปอือก็จะมีตัวรองตัว โอ้โหเจ้า เทนลงไปลิงก์ต่ำเลยครับเนี่ย โอ้โหเจ้า เทนลงไปลิงก์ต่ำเลยครับเนี่ยครับ จะเฟียเฟียสเฟียสคอโอโซนโอโซนมาบูมบูมไหมไม่ให้ครับเทนโอ้โหหลอก จะคืนหลังแล้วก็พลิกบนแล้วไปแล้วครับเจ้าทีมแทงลึกไปแล้วเจ้าเวฟเวฟยังไงได้ลองโอ้โห สวยงามตรงนี้ครับ